สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ วี อาร์ Soldier รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์และประชาชนของทุกเหล่าทัพกับดิฉันโชติรสสมบุญค่ะ กองทัพบกนะคะได้ร่วมกับ ยี่สิบหก หน่วยงานจัดฝึกค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัย ซาเล็ก สองพันยี่สิบสาม ชวนชมงานดูการสาธิตนะคะตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบหก มิถุนายนนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกกล่าวว่าตามที่กองทัพบกได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยแห่งชาติเป็นการกลางในการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานที่ประสบภัยครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่าซาเล็ก สองพันยี่สิบสาม กองทัพบกมอบให้กองทัพภาคที่สองรับผิดชอบโดยกำหนดจัดการฝึกในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นการฝึกแบบบูรณาการร่วมกัน ยี่สิบหก หน่วยงานหลักประกอบด้วยกำลังทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนและภาคประชาชนร่วมฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานที่ประสบภัยประกอบด้วยการอบรมทางวิชาการฝึกซักซ้อมฝ่ายอำนวยการฝึกแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในด้านต่างๆร่วมกันอาทิการปฐมพยาบาลการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บชั้นต้นแล้วก็การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บทางรถยนต์และอากาศยานการพิทักษ์พื้นที่เกิดเหตุและฝึกปฏิบัติตามสถานการณ์สมมุติเพื่อให้ผู้เข้าร่วมการฝึกได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องประสานสอดคล้องและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการทดสอบและบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ปฏิบัติงานด้วยความสอดคล้องตามแผนการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของกองทัพบกได้จัดกำลังพลร่วมการฝึกครั้งนี้จากหน่วยกำลังรบในพื้นที่ศูนย์การบินทหารบกกรมแพทย์ทหารบกโรงพยาบาลสังกัดกองทัพบกในพื้นที่และหน่วยสนับสนุนการรบกว่า สี่ร้อย นายพร้อมได้นำยุทโธปกรณ์เข้าร่วมการฝึกอาทิรถพยาบาลและอากาศยานที่ใช้ในการค้นหาลำเลียงและส่งกลับสายแพทย์ทั้งนี้กองทัพบกค่ะขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้ารับชมการฝึกซ้อมและชมนิทรรศการระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบหก มิถุนายนนี้ที่สโมสรร่วมเริงชัยกองบัญชาการกองทัพภาคที่สองโดยในวันที่ สิบหก มิถุนายนค่ะขอเชิญชมการสาธิตการฝึกค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยณลานอเนกประสงค์ค่ายสุรธรรมพิทักษ์จังหวัดนครราชสีมา สำหรับการฝึกครั้งนี้นะคะกองทัพบกให้ความสำคัญทั้งในฐานะผู้รับผิดชอบการฝึกและสนับสนุนกำลังพลเข้ารับการฝึกเพื่อพัฒนาขีดความสามารถในการค้นหาการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ถูกต้องรวดเร็วเป็นไปตามมาตรฐานรวมทั้งการประสานงานระหว่างหน่วยงานบูรณาการและเกิดประสิทธิภาพเกิดประโยชน์ในภารกิจช่วยเหลือประชาชนในทุกภัยพิบัติต่อไป กำลังป้องกันชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดสระแก้วค่ะกระชับความสัมพันธ์ปฏิบัติงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง กองกำลังบูรพาโดยชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยสิบสอง จัดกำลังพลจากกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง พบปะพัฒนาสัมพันธ์กับกำลังพลจากกองพันทหารประจำจังหวัดบันเตียเมียนเจยและกองพันตำรวจตระเวนชายแดนที่ แปดศูนย์เจ็ด ฝ่ายกัมพูชาเพื่อที่จะประสานการปฏิบัติหาแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆตามแนวชายแดนร่วมกันการป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยการละเมิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม การสกัดกั้นป้องกันการลักลอบเข้าเมืองของแรงงานต่างด้าวการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบและการประสานความร่วมมือและการปฏิบัติในการเฝ้าระวังพื้นที่ตามแนวชายแดนของทั้งสองฝ่าย โดยมีร้อยเอกตวนดำผบร้อยทปจที่สองพันทปจบันเตียเมียนเจยที่หนึ่งและร้อยตำรวจเอกจันทร์วันนะรองผบจุดตรวจมหาสล็อปพันตชดที่แปดศูนย์เจ็ดพร้อมกำลังพลจำนวนเก้านายร่วมหารือณร้อยทปจที่สองพันทปจบันเตียเมียนเจยที่หนึ่งบ้านตาหมังตำบลโคกระเมียดอำเภอทมพวกจังหวัดบันเตียเมียนเจย ขณะที่กองกำลังชายแดนกองทัพบกนะคะยังคงทำรงภารกิจลงพื้นที่ซีลชายแดนป้องกันการกระทำผิดกฎหมายและการเฝ้าระวังสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ตามแนวชายแดนค่ะ ที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยพันเอกอุเทนจินทองหลางรองผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สามเป็นผู้แทนผู้บังคับการกองบังคับการควบคุมที่สามลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์แนวชายแดนด้านอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยโดยการตรวจเยี่ยมสถานีเรือเชียงคานซึ่งขึ้นควบคุมทางยุทธการกับกองบังคับการควบคุมที่สามโดยได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งทหารตำรวจและกองกำลังให้เพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบการกระทำผิดกฎหมายการลักลอบนำเข้ายาเสพติดการหลบหนีเข้าออกนอกราชอาณาจักรที่ผ่านมานั้นกำลังพลได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งรวมทั้งบูรณาการกับหน่วยงานข้างเคียงมีผลงานการตรวจยึดจับกลุ่มยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้าไอซ์และก็กัญชาพร้อมผู้ต้องหาได้เป็นจำนวนมากรวมถึงการเพิ่มมาตรการในการปฏิบัติจุดเฝ้าระวังช่องทางธรรมชาติที่สามารถเดินข้ามได้สะดวกด้วยการวางเครื่องกีดขวางต่างๆรวมถึงการเพิ่มกำลังลาดตระเวนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งในส่วนของการเดินเท้าการใช้รถจักรยานยนต์การใช้รถยนต์เรือการใช้โดรนบินลาดตระเวนพร้อมตรวจจุดพักพิงตามแนวชายแดนให้มากขึ้น ขณะที่กองกำลังสุรนารีโดยกองพันฐานราบที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจที่ หนึ่ง ทำการลาดตระเวนด้วยยานยนต์ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยเพื่อเฝ้าตรวจพื้นที่และป้องกันการกระทำผิดกฎหมายตามแนวชายแดนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นช่องทางที่ประเทศเพื่อนบ้านมักใช้เป็นเส้นทางลักลอบเข้าประเทศไทยทั้งกลางวันและก็กลางคืนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการลาดตระเวนและเข้าถึงพื้นที่ในเส้นทางที่เข้าถึงได้ยากให้ครอบคลุมพื้นที่ทางบกเขตรอยต่อเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยรวมทั้งป้องกันการลักลอบนำพาบุคคลแรงงานต่างด้าวโดยผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ยาเสพติดของหนีภาษีพร้อมทั้งสิ่งผิดกฎหมายอื่นๆรวมถึงหน่วยขึ้นตรงเพื่อเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติในพื้นที่ห่างไกลของการวางกำลังและพื้นที่เขตรอยต่อตลอดจนถึงเส้นทางเข้าสู่ภูมิประเทศในพื้นที่ตามแนวชายแดน ผ่านไปแล้วกว่า สี่ สัปดาห์นะคะสำหรับการฝึกน้องทหารใหม่ในการฝึกนั้นนอกจากทหารใหม่จะได้เรียนรู้ทักษะและก็ระเบียบวินัยแล้วยังได้ในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะวันนี้ผู้หมวดยานะคะนายทหารฝ่ายสื่อสารและสารสนเทศของกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดค่ายศรีสองรักจังหวัดเลยจะพาไปทำความรู้จักกับน้องทหารใหม่ที่ได้ปั้นหุ่นระหว่างฝึกค่ะ
เริ่มไหม อีกกี่ครั้งก็ยังไม่
สวัสดีครับพบกับผมหมวดยานะครับวันนี้ผมอยู่ที่หน่วยฝึกทหารใหม่รแปดพันหนึ่งนะครับ ผมจะมาตามหาน้องทหารคนหนึ่งนะครับที่ผมได้สัมภาษณ์เมื่อครั้งตอนที่น้องเข้ามาวันแรก นะครับซึ่งวันนี้ผ่านไปสี่สัปดาห์กว่าๆผมจะมาดูพัฒนาการของน้องในเรื่องสมรรถภาพร่างกายนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะน้ำหนัก ลดหรือเพิ่มเดี๋ยวตามผู้หมวดไปหาน้องคนนั้นเลยครับตามมาครับ
หยิบลูกระเบิด ยืนขว้างเตรียมขว้างลูกระเบิด
ผู้ผู้
หนึ่ง
ผู้ ผู้หมวดขออนุญาตพบ พลทหาร เอ สามสิบสี่ หน่อย
ได้ครับ สามสี่
ครับ กับผมพลทหารอนุชาโดดเครือทหารใหม่ ผัดหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหกรอแปดพันหนึ่งครับ
วันที่น้องเข้ามานี่น้ำหนักน้องเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยหกกิโลครับ
หนึ่งร้อยหกกิโลตอนนี้ฝึกผ่านไปสี่สัปดาห์กว่าๆเนี่ยตอนนี้น้ำหนักเหลือเท่าไหร่แล้ว
เหลือเก้าสิบแปดกิโลครับ
เก้าสิบแปดลดมา แปดกิโลเลยเหรอ
ครับ
อืมวันที่เยี่ยมญาติญาติเห็น จำได้ไหมล่ะ
จำได้ครับ
จำได้แล้วแล้วเขารู้สึกว่าไงผอมลงไหม
ผอมลงครับหน้าเรียวลงครับ
โอ้หน้าเรียวลงนะแล้วก็แล้วทางบ้านบอกว่าหุ่นดีไหม
ดีขึ้นครับ
เออโอเคโอเคน้องก็พยายามนะฝึกตามที่ครูเขาสอนนะ
ครับ
อ่า จนกว่าจะฝึกเสร็จนะผู้หมวดคิดว่าน้ำหนักน้องก็คงจะลง น่าจะเก้าสิบต้นๆน่ะเอาให้ได้นะ
ครับ
เดินไปฝึกได้
ครับ
วันนี้ยังไม่ตาย ตา
กองพันปฏิบัติการจิตวิทยานะคะเปิดค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมค่ะให้กับน้องๆเยาวชนสถานศึกษาในพื้นที่ห่างไกล ที่ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีพันเอกประเสริฐตาละลักษณ์ผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นประธานเปิดโครงการค่ายเยาวชนส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามแผนงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเยาวชนนักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีแห่งที่สองอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีที่สมัครใจเข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบเก้า คนและครูติดตาม สอง คนรวม สามสิบเอ็ด คนค่ะโดยมีห่วงการฝึกอบรม สอง วัน หนึ่ง คืนนะคะโดยจะแบ่งเป็นการฝึกอบรมในห้องเรียนกิจกรรมละลายพฤติกรรมการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และกิจกรรมการปลุกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินกิจกรรมการเสริมสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียนภายใต้กิจกรรมค่ายอาสาพัฒนาเป็นการศึกษาและเรียนรู้แหล่งประวัติศาสตร์ท้องถิ่นณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสมเด็จพระนารายณ์และกิจกรรมแต้มสีเติมฝันร่วมกันพัฒนาโดยการทาสีสนามเด็กเล่นที่สนามเด็กเล่นชุมชนรบพิเศษซึ่งผู้เข้าร่วมโครงการค่ะมีความเข้าใจในเนื้อหามีความมุ่งมั่นและตั้งใจผ่านการประเมินผลจากคณะครูฝึกให้อยู่ในเกณฑ์ระดับดีมาก ส่วนโครงการความร่วมมือพัฒนาร่วมกับภาคเอกชนสั่นว่ารักน้ำรักน้องนะคะซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงระบบน้ำดื่มพร้อมทั้งทาสีห้องน้ำให้กับน้องๆค่ะ พันโทเศรษฐสิทธิ์พวงบานเย็นผู้บังคับกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบสามร่วมกับบริษัทกัปตันเพ้นประเทศไทยจำกัดและบริษัทบางกอกวัสดุภัณฑ์จำกัดสันว่าร่วมกระทำพิธีส่งมอบอ่างล้างหน้าและเครื่องกรองน้ำดื่มให้กับโรงเรียนบ้านชัยพรมิตรภาพที่หกสิบเจ็ดตำบลโนนสูงจังหวัดอุดรธานีตามโครงการความร่วมมือพัฒนาร่วมกับภาคเอกชนสันว่ารักน้ำรักน้องโดยหน่วยได้จัดกำลังพลชุดช่างจิตอาสาเข้าดำเนินการซ่อมแซมและปรับปรุงระบบน้ำดื่มจนแล้วเสร็จซึ่งได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ประปาเครื่องกรองน้ำสีและอุปกรณ์อื่นๆจากบริษัทบางกอกวัสดุภัณฑ์จำกัดและบริษัทกัปตันเพ้นประเทศไทยจำกัดโดยมีนายธวัชชัยคำวงรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งพร้อมด้วยคณะผู้อำนวยการครูนักเรียนและตัวแทนบริษัทร่วมในพิธีค่ะ โดยทหารของกองทัพบกนะคะยังคงลงพื้นที่พบปะประชาชนผู้ด้อยโอกาสค่ะพร้อมกับมอบจักรยานตามโครงการอาร์มี่ไบค์ปั่นสุขให้น้องจากเดินสู่ปั่นไปโรงเรียนค่ะ พันโทวิทยาสาริยาผู้บังคับกองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่สิบสามพร้อมด้วยคุณสศิชาสาริยาประธานสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองพันฐานราบที่สองกรมฐานราบที่สิบสามลงพื้นที่ไปพบปะครอบครัวของนางบุญภาสายอายุหกสิบแปดปีมีฐานะยากจนนะคะแล้วก็อาศัยอยู่กับหลานจำนวนสามคนในพื้นที่ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีซึ่งได้รับการร้องขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยจากการสอบถามทราบว่าหลานทั้งสามคนต้องเดินเท้าไปโรงเรียนค่ะเป็นระยะทางกว่าสองกิโลเมตรเป็นประจำทุกวันในโอกาสนี้ผู้บังคับกองพันฐานราบที่สองได้มอบจักรยานตามโครงการอามิไบค์สานฝันปันสุขเพื่อใช้เป็นยานพาหนะเดินทางไปโรงเรียนแทนการเดินเท้าพร้อมทั้งยังมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาและชุดนักเรียนตลอดจนร่วมกับเทศบาลตำบลเมืองเพียดำเนินการซ่อมแซมหลังคาบ้านที่ชำรุดจากวาตภัยเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนตามนโยบายของกองทัพบก โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหกนะคะได้ส่งเสริมโรงเรียนในโครงการทหารพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยค่ะ โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบหกกองกำลังนเรศวรได้ร่วมกับคณะครูนักเรียนโรงเรียนรวมวิทยาขับเคลื่อนโครงการฐานพันธุ์ดีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยตามพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณโรงเรียนขุนยวมวิทยาอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะโดยเปลี่ยนธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์และธงชาติไทยพร้อมทั้งร่วมพัฒนาปรับปรุงพื้นที่ทำการเกษตรบริเวณโดยรอบโรงเรียน ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขนะคะยังคงดำรงการทำกิจกรรมดีๆค่ะเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเฉพาะกิจสันติสุขโดยชุดสันติสุขที่หนึ่งร้อยสองดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ครูช่วยสอนให้น้องๆเยาวชนด้วยการเปลี่ยนธงชาติไทยผืนใหม่ที่ชำรุดและร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติกับนักเรียนและก็เจ๊ครูและจัดกิจกรรมวาดภาพระบายสีในหัวข้อเราคือคนไทย วี อาร์ ไทยและในหัวข้ออาชีพที่อยากเป็นที่ศูนย์การศึกษาอิสลามประจำมัสยิดตันหยงดาลอบ้านจะบังโตกูหมู่ห้าอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีและชุดสันติสุขที่หนึ่งร้อยห้าดำเนินกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมวาดภาพระบายสีในหัวข้ออาชีพที่อยากเป็นและเชิญชวนนักเรียนค่ะร่วมกิจกรรมคอนเทนต์ วี อาร์ ไทยที่ศูนย์การศึกษาศาสนาอิสลามประจำมัสยิดจาเราะลือแบบ้านมะนังยงหมู่สี่ตำบลปากูอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีสร้างความเพลิดเพลินนะคะให้กับเด็กๆเป็นกันเองอย่างมากๆเลยค่ะ กองทัพภาคที่สามค่ะได้นำคณะผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สามรุ่นที่สี่หรือว่าพสบกองทัพภาคที่สามทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ค่ะในพื้นที่จังหวัดตาก ในการอบรมพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่สามรุ่นที่สี่หรือว่าพสบกองทัพภาคที่สามรุ่นที่สี่ซึ่งมีข้าราชการทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานองค์กรของรัฐและก็นักธุรกิจภาคเอกชนในพื้นที่นะคะได้เข้าร่วมการอบรมจำนวนหกสิบสามคนได้ร่วมกิจกรรมทัศนศึกษาโดยไปลงพื้นที่เยี่ยมชมพระตำหนักเรือนจันทร์หน้ากองกำลังนเรศวรค่ายวชิรปราการอำเภอเมืองจังหวัดตากเพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมาแล้วก็เยี่ยมชมยุทโธปกรณ์และก็รับทราบภารกิจเพื่อที่จะช่วยเหลือดูแลประชาชนตามแนวชายแดนของกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสี่จากนั้นคณะได้เดินทางไปยังโรงเรียนบ้านพะเดะตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดเพื่อร่วมทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ โดยมอบอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาผ้าห่มทุนการศึกษาและก็ทุนสนับสนุนในการสร้างห้องแปรรูปถนอมอาหารแก่ผู้อำนวยการครูนักเรียนเพื่อที่จะหนุนการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมค่ะในการเป็นพลังเครือข่ายที่เข้มแข็งแก่สังคมแล้วก็ยังไปเยี่ยมฐานปฏิบัติการบ้านแม่โกนเกณฑ์อำเภอแม่สอดเพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่พร้อมรับฟังการบรรยายสรุปจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูถึงภารกิจบทบาทหน้าที่ของกองกำลังป้องกันชายแดนในการพิทักษ์ปกป้องรักษาอธิปไตยของชาตินั่นเองค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสองนะคะได้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าจากเหตุไฟป่าที่เกิดขึ้นค่ะ ชุดวิทยากรกระบวนการสร้างเครือข่ายผู้นำชุมชนเข้มแข็งที่ สามสองศูนย์สอง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสองร่วมกับศูนย์ราชการอำเภอแม่จันทร์อบต.ป่าตึงและก็ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อที่จะฟื้นฟูและอนุรักษ์ป่าจากเหตุไฟป่าที่เกิดขึ้นจำนวน หนึ่งพัน ต้นค่ะในพื้นที่ห้าไร่บริเวณดอยจระเข้ระหว่างบ้านแม่เฟืองหมู่ที่ห้ากับบ้านผาตั้งหมู่ที่หกตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย เชิดชูเกียรติทหารกล้า Honor the Heroes นะคะวันนี้เสนอตอนค่ะศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนิคมเกษตรกรรมฐานผ่านศึกพิการบางไทร
เราคือทหารผ่านศึก จับศาสตราวุธพิทักษ์ไทย ยามศึกปกป้องอธิปไตยด้วยชีวิตร่างกายไม่อาณาทร
จากนโยบายขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกพลเอกสันทัดนันทิภาคหิรัญผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกมุ่งเน้นนโยบายการปฏิบัติงานเชิงรุกให้กับทหารผ่านศึกให้เกิดประสิทธิภาพสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและแผนปฏิบัติงานของกระทรวงกลาโหมได้จัดทำโครงการปรับปรุงที่ตั้งหน่วยและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานให้การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้พระราชทานไว้โดยได้น้อมนำหลักเกษตรทฤษฎีใหม่มาประยุกต์ใช้ไปสู่โคกหนองนาโมเดลตามพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสืบสานรักษาต่อยอดมาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมภายในศูนย์การเรียนรู้ขององค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก นิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกพิการบางไทรได้พัฒนาพื้นที่ส่วนกลางประมาณ ยี่สิบ ไร่ เป็นศูนย์สาธิตและฐานการเรียนรู้การเกษตรดำเนินการวางแผนจัดระบบการจัดการมาตั้งแต่วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยประยุกต์รูปแบบให้เกื้อกูลกับสภาพพื้นที่ สามารถเป็นสถานที่พักผ่อนและทำกิจกรรมร่วมกันของสมาชิกนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกพิการบางไทรโดยมีการแบ่งพื้นที่เป็นสี่ส่วนหลักได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง พื้นที่ส่วนกลางประมาณ สอง ไร่ เป็นพื้นที่อำนวยความสะดวกสำหรับผู้เข้าเยี่ยมชมและศึกษาดูงาน ได้แก่อาคารอำนวยการ จุดชมวิวพักผ่อน และสถานที่จอดรถ ส่วนที่สอง พื้นที่ศูนย์การเรียนรู้และแปลงสาธิต ได้แก่ฐานการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล การเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ ไก่พันไข่อารมณ์ดี เป็ดไข่ กบ ปลา และกุ้งกล้ามกราม นอกจากนี้ยังมีแปลงผักสวนครัวและพืชเศรษฐกิจ โรงเพาะเห็ด การผลิตปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยอัดเม็ด โรงเรือนพลาสติกเพื่อพืชผักคุณภาพ และธนาคารขยะรวมเนื้อที่ประมาณ สิบสาม ไร่ ส่วนที่สาม พื้นที่แหล่งน้ำ เนื้อที่ประมาณ ห้า ไร่ และส่วนที่สี่ พื้นที่ผลิตและจำหน่ายผลผลิตของกลุ่มแม่บ้านนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกพิการบางไทร ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกพิการบางไทรนอกจากจะเป็นกิจกรรมช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้แก่ครอบครัวทหารผ่านศึกในนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกพิการบางไทรยังเป็นต้นแบบศูนย์การเรียนรู้สำหรับทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการรวมทั้งประชาชนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่ใกล้เคียงสามารถเข้ามาศึกษาแนวทางการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ครบวงจรและอุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของกลุ่มแม่บ้านนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกโดยสามารถเดินทางได้อย่างสะดวกสบายสมาชิกนิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกพิการบางไทรมีความพร้อมที่จะต้อนรับทุกท่านเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการดำรงชีวิตบนเส้นทางของความพอเพียงเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทหารผ่านศึกและครอบครัวน้อมนำศาสตร์พระราชามาเป็นเกราะป้องกันที่มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
วันนี้ในอดีต สิบสอง มิถุนายนนะคะ มาร่วมรำลึกถึงเหตุการณ์และเทิดทูนประวัติศาสตร์ที่สำคัญใน วี อาร์ Soldier ค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด เครื่องบินทวินเจ็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก ออกบินเที่ยวแรก โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด ใช้เครื่องยนต์ สอง ตัว มีพิสัยบินระยะไกล ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินเชิงพาณิชย์ลำแรก ที่มีการออกแบบและพัฒนาบนคอมพิวเตอร์ทุกขั้นตอน โดยโปรแกรมเขียนภาพ สาม มิติ และมี แปด สายการบินขนาดใหญ่ มีส่วนร่วมในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินออกพร้อมพระบรมวงศานุวงศ์ในการพระราชพิธีสมโภชเดือน พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ตามราชประเพณีลงในพระอู่ ณ พระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์ หมู่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศ์ ทุกพระองค์ไปในพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในงานฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ณ พระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิต และเสด็จออกรับพระราชอาคันตุกะ พระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ ในการทอดพระเนตรการจัดแสดงขบวนเรือพระราชพิธี ณ อาคารราชนาวิกสภาหลักใหม่กองทัพเรือ ช่วงต่อไปติดตามข่าวในพระราชสำนักนะคะ หมดเวลาของรายการ วี อาร์ Soldier แล้ว ดิฉันโชติรสสมบุญต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ